สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ ประจำเดือนเมษายน 2565 หรือปี 2022 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากันนะ คนที่เกิดวันจันทร์มีอิทธิพลของไพ่ดาบนะเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของตัวเองนะอิทธิพลของไพ่ดาบคือเป็นไพ่อุปสรรคอยู่แล้วนะคะเมื่อปรากฏขึ้นอยู่ในช่วงเดือนไหนนะคะก็เป็นเดือนที่ยังต้องเหนื่อยมากๆในเรื่องของการแก้ไขปัญหานะคะที่เข้ามาด้วยนะคะแต่ถือว่าเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นผู้นำนะคะเป็นเดือนที่อาจจะต้องพึ่งพาตัวเองนะคะหรือว่าต้องนะคะขยันให้เยอะๆในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายเดือนนี้ต้องระมัดระวังนะจะมีปัญหามีความไม่เข้าใจกันนะคะหรือมีเรื่องของการทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นนะความคิดที่แตกต่างนะหรือความไม่ลงรอยกันมีโอกาสที่จะเข้ามาด้วยนะคะในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงยังเป็นตำแหน่งที่ยังเข้ามาให้การช่วยเหลืออยู่นะคะแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของปัญหานะหรือว่าความไม่เข้าใจกันด้วยเช่นเดียวกันนะแต่ถือว่าตำแหน่งของหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงเนี่ยยังเข้ามาให้โอกาสหรือยังเข้ามาให้การช่วยเหลือในเรื่องของการงานการเงินสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้านะคะเป็นเดือนที่อาจจะมีการต่อเติม มีการซ่อมแซมหรือมีเรื่องของการโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะเดือนนี้จะมีปัญหาค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นในตำแหน่งนี้นะนี่ต้องรอบคอบด้วยนะเป็นช่วงเดือนที่บ้านเนี่ยนะคะอาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายหรือร้านค้าเนี่ยอาจจะมีปัญหาด้านการเงินเข้ามาด้วยนะรวมถึงบางคนอยู่ในช่วงของการต่อสัญญานะหรือว่าในเรื่องของการผ่อนชำระนะคะในช่วงเดือนนี้ด้วยนะฉะนั้นในเรื่องของบ้านหรือร้านค้าก็ยังต้องรอบคอบเรื่องของค่าใช้จ่ายให้เยอะๆโดยเฉพาะในเรื่องของการซ่อมแซมการต่อเติมนะคะหรือว่าการ พูดคุยกับช่างเนี่ยนะคะก็ต้องพูดคุยกันให้ละเอียดรอบคอบนะจะทำให้เรื่องของการเงินนะคะไม่รั่วไหลออกไปเยอะนะคะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องนะคะจะเป็นตำแหน่งที่มีปัญหาความไม่เข้าใจกันบ้างนะคะแต่จะสามารถปรับในเรื่องของความเข้าใจกันได้นะคะก็ให้ไประมัดระวังเช่นเดียวกันนะคะตำแหน่งของบริวารนะคะยังได้บริวารที่เก่งนะเข้ามาช่วยเหลืองานอยู่นะคะแต่ให้ระมัดระวังเรื่องของความไม่เข้าใจกันหรือเรื่องของผลประโยชน์การเงินการทองให้เยอะๆในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะถือว่านะจะมีข่าวดีนะคะในเรื่องของการทำงานนะคะเพียงแต่ก็ต้องไปเตือนเหมือนกันนะคะในเรื่องของเอกสารด้านการเงินต่างๆต้องเตือนให้ละเอียดนะคะแล้วก็ต้องระมัดระวังปัญหาด้านความรักด้วยหรือว่าเรื่องของการเงินการลงทุนนี่แหละมันยังมีเรื่องของความเสี่ยงอยู่จะมีเรื่องของหนี้สินน่ะนะคะปรากฏขึ้นนะคะอันนี้ก็ต้องไปให้กำลังใจกันแล้วพูดคุยกันนะคะให้เยอะๆหน่อยนะคะในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานนี่ถือว่าดีนะคะหน้าที่จะยังเข้ามาทำให้เกิดโอกาสแล้วก็ยังเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ก็เป็นเดือนที่มีความรู้สึกที่ค่อนข้างท้อแท้นะคนที่เกิดวันจันทร์เหนื่อยนะกับอุปสรรคที่เข้ามานะรวมถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการโยกย้ายต่างๆนะก็อาจจะเข้ามาทำให้เกิดความรู้สึกนะคะไม่ค่อยสดใสในช่วงเดือนนี้เท่าไหร่นะไพ่ยิปซีพยากรณ์บอกไม่ต้องคิดมากปัญหาต่างๆจะคลี่คลายนะคะหรือเคลื่อนไหวในทิศทางที่ยังเกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์อยู่รวมถึงในช่วงเดือนนี้ให้มุ่งเน้นในเรื่องของการทำงานให้เยอะๆนะคะจะทำให้นะคะปัญหาที่ติดขัดนะคะยังสร้างโอกาสให้กับตัวเองนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะ แล้วเดือนนี้นะคะถ้ามีเรื่องของการทำบุญขึ้นบ้านหรือขึ้นร้านใหม่นี่ถือว่าจะเป็นการนะทำให้เสริมในเรื่องของความเป็นสิริมงคลมากยิ่งขึ้นนะคะหรือเป็นเดือนที่อาจจะต้องทำความสะอาดบ้านให้สะอาดสะอ้านเลยนะคะให้เกิดความสดใสหรือร้านค้าเนี่ยก็ต้องทำความสะอาดให้ดีมันจะเป็นการดึงดูดนะหรือว่าเป็นการปรับฮวงจุ้ยนะคะในเรื่องของการรับทรัพย์ที่ดีมากยิ่งขึ้นในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ การทำงานของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะมีอิทธิพลของไพ่การทำงานปรากฏขึ้น2ใบนะการทำงานยังเกิดขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหาให้ต้องแก้ไขบ้างคือช่วงต้นเดือนนะคะมันเป็นช่วงเวลาที่ยังเกิดโอกาสแต่พอเข้าไปสู่กลางเดือนไปแล้วนี่ต้องรอบคอบไม่ว่าจะเป็นปัญหากับผู้ใหญ่นะคะหรือปัญหาสถานที่เรื่องสุขภาพเรื่องของการประสานงานกันต่างๆอาจจะติดขัดไม่ราบรื่นซึ่งคนที่เกิดวันจันทร์เองนะคะอาจจะต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของการทำงานหรือว่าในเรื่องของการตัดสินใจในช่วงเดือนนี้นะถือว่าเป็นเดือนที่ยังต้องเหนื่อยนะคะหรือยังต้องแก้ไขปัญหาในเรื่องของการทำงานนะคะแล้วก็ยังต้องรอบคอบให้เยอะๆด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะคนที่เกิดวันจันทร์นี่มีการเงินเข้ามาอยู่แล้วนะก็คือมีรายได้ประจำนั่นแหละแล้วก็ยังมีเรื่องของไพ่การเงินสูงๆปรากฏขึ้นอยู่นะแต่ก็ไปเจออิทธิพลของไพ่เสียหายเข้ามาเล็งไว้นะซึ่งหมายความว่านะอาจจะเป็นเดือนที่เรามีเรื่องของปัญหา ค่าใช้จ่ายหรือบางคนมีหนี้นะคะซึ่งยังต้องผ่อนชำระอยู่ในช่วงเดือนนี้ฉะนั้นเดือนนี้นะคะในเรื่องของรายได้มันเข้ามาอยู่แล้วแต่จะเป็นเดือนที่ยังหมุนจ่ายค่อนข้างเยอะแล้วคนที่เกิดวันจันทร์เองนะก็ควรที่จะระมัดระวังเรื่องของการค้ำประกันด้วยควรที่จะหลีกเลี่ยงรวมถึงไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินในช่วงเดือนนี้บางคนเป็นคนใจอ่อนเนี่ยนะคะช่วยเหลือคนนั้นคนนี้ไปช่วยปากเปล่านี่แหละไม่ได้มีเรื่องของสัญญาอะไรนะทำให้เรื่องของการเงินเนี่ยนะคะก็อาจจะเสียหายได้รวมถึงนะเรื่องของการหมุนจ่ายต่างๆมันก็ยังเข้ามาโดยเฉพาะในเรื่องของการผ่อนชำระนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ้านเรื่องของรถนะคะหรือว่าเรื่องของหนี้สินต่างๆนี่นะก็อาจจะเกิดขึ้นนะคะดวงถือว่าเดือนนี้มีโอกาสถูกหลอกถูกโกงไหมมีนะคะฉะนั้นยังต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินนะคะหรือว่าเรื่องของการช่วยเหลือนะคะในเรื่องของการให้หยิบยืมเงินให้มากๆหน่อยบางคนมีปัญหาการเงินหรือว่าเล่นแชร์อยู่อันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของนะคะความรักเนี่ยสำหรับคนโสดเนี่ยนะคะมองว่าไม่โดดเด่นค่ะถึงจะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักแต่ความสัมพันธ์นะยังเคลื่อนไหวยากนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความรักที่อาจจะมีความไม่เข้าใจกันมาก่อนแล้วนะคะ แล้วก็เป็นความรักที่ไม่ค่อยหวานชื่นจะเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องของผลประโยชน์ซะมากกว่า เดือนนี้ความรักความสัมพันธ์ก็ต้องระมัดระวัง ต้องปรับในเรื่องของความรักให้เยอะๆหน่อยนะคะ เพราะจะเป็นเดือนที่มีปัญหา มีเรื่องของความไม่เข้าใจกันนะคะ แล้วอาจจะทำให้ชีวิตรักชีวิตคู่เนี่ยนะคะ ประสบปัญหามากๆในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนี่ต้องรอบคอบนะ เป็นเดือนที่จะมีปัญหาโรคเครียด โรคซึมเศร้า มีเรื่องของการอักเสบบริเวณทรวงอกถึงศีรษะนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการไปตรวจสุขภาพต่างๆ นี้จำเป็นจะต้องมีนะคะ เพื่อที่จะได้รับคำแนะนำนะคะ จากคุณหมอนะคะ ท่านก็จะให้คำแนะนำในเรื่องของการดูแลรักษาในช่วงเดือนนี้ด้วย บางคนนี่ไม่อยากไปหาหมอนะคะ ไม่อยากไปตรวจสุขภาพนะคะ อันนี้เราก็ต้องไปตรวจบ้าง มันจะได้รู้ว่าร่างกายเป็นอย่างไร หรือว่าต้องรักษาดูแลอะไรนะคะ ก็จะได้ทำให้ถูกต้องแหละนะคะ แล้วเดือนนี้ยังมีอิทธิพลของไพ่นะที่เสียหายค่อนข้างเยอะนะคะในเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นด้วย บางคนที่ขับรถเร็วนะคะ นี่ต้องระมัดระวังนะ มันจะมีปัญหานะเกิดขึ้น แล้วก็เรื่องของการเจ็บป่วยนะคะ หรือว่าเรื่องของการผ่าตัดเนี่ยนะ ยังมีโอกาสที่จะเข้ามาด้วย ปัญหาโรคเครียด โรคไมเกรน โรคซึมเศร้า ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น อันนี้ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้เยอะๆหน่อยนะคะ มีเวลาก็ควรที่จะไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะคะ ในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของตัวเองที่ต้องดูแลหรือใส่ใจนะ สุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิด สุขภาพร่างกายของญาติพี่น้องคนรักนะคะ หรือบริวารลูกน้องด้วยนะ ซึ่งต้องดูแลกันในช่วงเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ จะสรุปว่าอย่างไรไพ่ยิปซีพยากรณ์บอกว่าในเรื่องของการทำงานเนี่ยนะคะ ยังไงก็ต้องพึ่งผู้ใหญ่นะ ผู้ใหญ่จะเข้ามาช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหาให้ ฉะนั้นนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ไม่ควรไปมีปัญหากับผู้ใหญ่นะ หรือผู้บังคับบัญชาในช่วงเดือนนี้นะคะ ต้องพยายามเข้าหาผู้ใหญ่ให้มากๆนะคะ หรือต้องพยายามสร้างผลงานให้เยอะๆ มีโอกาสที่จะแก้ไขไปได้ แล้วยังเติบโตในเรื่องของงานหรือธุรกิจอยู่ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ไพ่ยิปซีก็สรุปว่าการเงินนะคะ ก็เป็นช่วงเดือนที่ต้องเก็บเล็กผสมน้อยนะคะ หรือยังสามารถแก้ไขปัญหาไปได้นะคะ แต่ก็ถือว่าเรื่องของการเงินเนี่ยมันต้องมองที่อนาคตนะคะ ฉะนั้นต้องใจเย็นๆ แล้วก็ต้องพยายามที่จะทำงานเยอะๆ รายได้หรือการเงินมันก็มีโอกาสที่จะเกิดความสำเร็จสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์แน่นอนนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ ก็อาจจะสรุปว่าคนโสดเนี่ยไม่ต้องรีบร้อนความสัมพันธ์ต้องค่อยเป็นค่อยไป แล้วคนโสดต้องรู้จักเปิดใจในเรื่องของการคบหากันในช่วงเดือนนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับเข้ามา ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาเป็นความรักที่จะมีเรื่องของการพูดคุยกัน หรือการเคลียร์ปัญหาใจกันนะคะ ได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ คือ1 ถ้าสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้นะคะ ก็กลับมาคืนดีกัน แล้วใช้ชีวิตนะคะ เป็นครอบครัวมีความสุขความรักกันเหมือนเดิม แต่ถ้านะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ไปกันไม่ได้ มันก็จะมีเรื่องของการพูดคุยกัน การตกลงกัน เรื่องของการหย่าร้าง เรื่องของกฎหมายต่างๆนะก็จะเข้ามาด้วยนะคะทำให้ในเรื่องของชีวิตรักนะคะ หรือปัญหาในเรื่องของความรักเนี่ยได้รับบทสรุปในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะไพ่ยิปซีก็สรุปว่าสุขภาพร่างกายเนี่ยให้ลดปัญหาความเครียดลง อย่าไปวิตกกังวลมากในช่วงเดือนนี้นะคะ รวมถึงเรื่องของการอักเสบต่างๆ หรือว่าปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตาเนี่ยอาจจะเข้ามาด้วยนะคะ อันนี้ก็ยังต้องดูแลหรือลดความเครียดลงนะคะ ให้เยอะๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละช่วงอายุนี่เป็นอย่างไร คนที่เกิดในช่วงอายุ 20-23 ปีเนี่ยเป็นเดือนนะคะที่อาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นปรากฏขึ้น บางคนทำงานตั้งแต่เช้ามืดยันค่ำนะคะ หรือมีเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ การเพิ่มในเรื่องของช่วงเวลาเข้ามานะก็จะเข้ามาเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่ยังต้องรัดเข็มขัดอยู่นะ ถือว่ารายได้ยังเข้ามา แต่ว่ายังเป็นเดือนที่ยังต้องรอบคอบเรื่องของการใช้จ่าย หรือต้องจัดในเรื่องของการเงินให้เป็นระบบมากยิ่งขึ้น ความรักสำหรับคนโสดยังไม่โดดเด่นนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยนะความรักต้องปรับต้องคุยกันในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 24 ปีนะ ถ้าทำธุรกิจการงานด้านการเงินการบัญชีหรืองานด้านสินเชื่อ อันนี้มองว่าถูกโฉลก แต่ถ้าไม่ได้ทำนะคะอาชีพนะคะ หรือว่าหน้าที่การงานนะคะ ด้านนี้นะก็ถือว่างานยังมีโอกาสแหละ แต่มันจะมีปัญหาเข้ามาให้ต้องแก้ไข ก็ยังต้องรอบคอบอยู่ โดยเฉพาะนะ การทำงานกับผู้หญิงเนี่ยนะคะยังต้องระมัดระวังเรื่องของความไม่เข้าใจกัน การเงินนะถือว่ารายได้ยังเข้ามาแต่ค่าใช้จ่ายจะมาก หรืออาจจะถูกกดดันด้านการเงินนะคะ หรือบางคนมีหนี้แหละนะคะ ในช่วงเดือนนี้ด้วย ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินนะในช่วงเดือนนี้ให้รอบคอบ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดยังไม่โดดเด่นนะคะ ถึงมีความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะ แต่ความรักนี่นะคะมันยังไม่สดใสนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกันนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 25-26 ปีเนี่ยนะคะดวงนะคะไปเข้าสู่ในเรื่องของการทำงานนะคะ หรือการประสานงานนะในช่วงเดือนนี้ ไม่ว่าจะเป็นการร่วมงานกัน 2-3 คนขึ้นไปนะคะทำงานด้านการโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นช่วงเวลานะที่ในเรื่องของการทำงานทำเป็นเซลล์ด้วยนะคะ เป็นตัวกลางตัวแทนแหละนะคะ แต่การทำงานหรือการขยายธุรกิจการงานทุกอย่างในช่วงนี้ยังติดขัดไม่ราบรื่นนะ ยังมีปัญหาหรือความไม่ลงตัวปรากฏขึ้นอยู่นะ ฉะนั้นขอให้ใช้ความอดทนนะคะ ให้มีความรอบคอบนะ จะทำให้ผ่านปัญหาไปได้ ส่วนในเรื่องของการเงินก็ค่าใช้จ่ายมากนะ เป็นเดือนที่ยังต้องรอบคอบ แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสจะไปรักคนที่มีเจ้าของ ยังไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ดี ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักก็จะมีปัญหากัน อันนี้ต้องปรับ แล้วก็เรื่องของสุขภาพ เรื่องของอุบัติเหตุต้องระมัดระวัง ถือว่าเป็นเดือนที่จะมีเคราะห์นะคะ ในช่วงเดือนนี้ต้องหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเลือด บริจาคผ้าห่อศพโลงศพในช่วงเดือนนี้นะคะ จะทำให้ ในเรื่องของดวงชะตาดีมากขึ้นนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือต้องมีสติอย่าประมาทนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ27ถึง28 ปีนะคะถือว่าดวงชะตาเนี่ยนะคะยังได้รับการช่วยเหลือหรือได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่อยู่นะคะอันนี้มองว่ายังเกิดโอกาสนะแต่ต้องขยันในเรื่องของการทำงานให้มากนิดนึงนะคะส่วนในเรื่องของการเงินยังหมุนจ่ายเยอะอยู่นี่ให้ระมัดระวังบางคนเนี่ยนะอยู่ในช่วงเวลาที่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากไม่ว่าจะเป็นการผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะหรือว่าค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางนะหรือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างกุศลผลบุญการช่วยเหลือคนแหละนะหรือการทำบุญกุศลในช่วงนี้อันนี้ถือว่านะการเงินก็อาจจะต้องแบบระมัดระวังเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของการเข้าขวาออกซ้ายอ่ะยังหมุนจ่ายค่อนข้างเยอะอยู่ให้รอบคอบส่วนความรักเนี่ย สำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยแต่ยังไม่โดดเด่นส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักนะก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังช่วยเหลือกันอยู่นะแต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องระยะทางนะหรือความสัมพันธ์ก็ยังไม่ค่อยลงตัวนี้ให้ไปปรับกันนะคะคนที่เกิดในช่วงอายุ29 ปีนี้ต้องระมัดระวังนะเป็นเดือนที่มีอิทธิพลของไพ่ดาบเข้ามาอยู่ในช่วงอายุของตัวเองอยู่แล้วคือเหนื่อยอุปสรรคเยอะนะเป็นช่วงเดือนที่ปัญหาค่อนข้างมากเลยในเรื่องของการทำงานนะคะต้องเคลื่อนไหวต้องแก้ปัญหาต้องสู้ต้องดิ้นรนอย่างเดียวเลยตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแหละในช่วงเดือนนี้แล้วก็ระมัดระวังปัญหากับเพื่อนร่วมงานด้วยปัญหากับผู้ใหญ่นะหรืออาจจะมีคนเข้ามานะสร้างปัญหาให้หรือนำในเรื่องของความเดือดร้อนมาให้ในช่วงเดือนนี้การทะเลาะวิวาทเรื่องของความใจร้อนนี่ต้องระมัดระวังนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายเยอะอันนี้ให้ระมัดระวังไม่ควรเข้าไปค้ำประกันให้ใครนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะแล้วก็ระมัดระวังจะถูกหลอกถูกโกงด้วยนะส่วนในเรื่องของความรักนี่สำหรับคนโสดไม่โดดเด่นหลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความสัมพันธ์รักไม่ค่อยดีนะคะอันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพร่างกายก็ต้องรอบคอบด้วยเรื่องของอุบัติเหตุการผ่าตัดต้องระมัดระวังค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์ช่วงอายุ 30-33 ปีนะถือว่าดวงชะตายังส่งผลในด้านดีนะการทำงานยังเกิดความก้าวหน้านะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของธุรกิจขนาดย่อมปรากฏขึ้นนะคะหรือว่าการทำบ้านให้เป็นร้านค้าแบบนี้นะที่ถือว่าส่งผลดีนะคะเป็นเดือนที่อาจจะมีข่าวดีหรือเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งนะคะของงานมงคลต่างๆด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ยังเข้ามาเรื่อยๆนะดวงชะตายังมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ด้านการเงินอยู่ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดช่วงอายุนี้ถือว่ามีโอกาสนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่ยังปรับกันได้นะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามนะยังปรับได้หรือยังทำให้เรื่องของความรักหรือชีวิตครอบครัวนี่มีความสุขเกิดขึ้นอยู่นะคะบางคนนี่ช่วงอายุนี้อยู่ในช่วงที่อาจจะมีการขึ้นบ้านใหม่ขึ้นร้านใหม่ด้วยนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 34-36 ปีดวงชะตาก็ถือว่าดีเหมือนกันนะอิทธิพลของไพ่การเงินเนี่ยเข้ามาอยู่ในช่วงอายุของตัวเองนะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเหมือนกับวันอื่นๆนั่นแหละแต่ว่าอายุของตัวเองเนี่ยดันไปอยู่ในตำแหน่งของไพ่ที่ดีมากๆก็หมายว่าการติดต่อธุรกิจการค้ายังได้รับการสนับสนุนหรือยังมีลูกค้าประจำอยู่นะคะแล้วก็ยังเกิดโอกาสในหลายๆเรื่องด้วยคนที่ว่างงานก็ให้ไปสมัครงานนะถือว่าจะเกิดโอกาสเช่นเดียวกันนะดวงชะตาจะมีผู้ใหญ่นะหรือว่ามีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะการเงินรายได้มีสภาพคล่องรวมถึงอาจจะมีเรื่องของรายได้พิเศษนะปรากฏขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นค่านายหน้าค่าคอมมิชชั่นต่างๆนะหรือในเรื่องของรายได้การเงินเนี่ยมันก็ยังเข้ามาเรื่อยๆส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะคะแต่ยังไม่โดดเด่นนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความสัมพันธ์รักนะต้องปรับกันไม่ได้แย่นะเป็นความรักที่อาจจะไม่หวานชื่นนะคะอันนี้ก็ต้องไปพูดคุยกันหรือว่าหาเวลาใกล้ชิดกันบ้างจะให้เรื่องของความรักดีมากยิ่งขึ้นคนที่เกิดในช่วงอายุ 37 เนี่ยถึง 39 ปีนี้ต้องระมัดระวังนะเพราะมีอิทธิพลของไพ่เสียหายเนี่ยเข้ามาทับอยู่นะในช่วงอายุของตัวเองนะ37 38 39 เนี่ยต้องหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ในช่วงเดือนนี้นะคะถือว่าดวงตกเคราะห์นะคะอาจจะต้องไปบริจาคเลือดบริจาคผ้าห่อศพโลงศพก็ได้นะคะ ก็คือทำบุญเยอะๆในช่วงเดือนนี้นะจะทำให้ดวงชะตาไม่ติดขัดแล้วก็แคล้วคลาดนะคะการทำงานก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลงหรือยกย้ายนะหรือมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างปรากฏขึ้นบางคนเปลี่ยนงานย้ายงานหรือว่ามีการยกย้ายนะคะมีการทำงานต่างถิ่นแดนไกลก็ได้หรือการปรับเปลี่ยนช่วงเวลานะก็อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะฉะนั้นในเรื่องของปัญหาในเรื่องของการทำงานต่างๆนี้ยังเข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้การเงินนะก็คือค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะโดยเฉพาะเรื่องของขโมยขโจรเนี่ยนะคะต้องรอบคอบเข้าของมีค่าอาจจะสูญหายนะหรือการเดินทางไปที่เปลี่ยวไหนคนเดียวเนี่ยต้องระมัดระวังด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดไม่โดดเด่นนะหลีกเลี่ยงไปก่อนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักจะมีปัญหากันนะจะมีความไม่เข้าใจกันนะคะในช่วงเดือนนี้นี่ต้องปรับนะแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะคะอาจจะมีเรื่องของปัญหาสุขภาพอุบัติเหตุต่างๆซึ่งยังต้องรอบคอบให้เยอะๆในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 40 ปีก็เหมือนกันในอิทธิพลของไพ่ดาบเข้ามาทับอยู่นะในช่วงอายุของตัวเองก็ค่อนข้างเครียด ทั้งเรื่องงานการเงินความรักนะคะแล้วก็มีปัญหาสุขภาพด้วยนะคะอันนี้ก็ให้ลดความเครียดแล้วก็มีสติให้มากๆการทำงานอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ไม่ได้ดั่งใจนะคะหรือถูกบีบบังคับในช่วงเดือนนี้การเงินค่าใช้จ่ายก็ไม่ค่อยดีนะคือรายได้ไม่ดีอยู่แล้วอะนะคะแล้วก็บางคนนี่เป็นหนี้ด้วยนะคะอันนี้ก็เรื่องของการเงินก็ไม่ค่อยที่จะสดใสเท่าไหร่รวมถึงบางคนเนี่ยถูกหลอกถูกโกงนะหรือว่าคนที่เคยให้คำมั่นสัญญาในเรื่องของการเงินไว้ผิดคำพูดอะไรประมาณนี้อันนี้ก็คือต้องระมัดระวังไม่ควรเคลื่อนไหวด้านการเงินนะส่วนในเรื่องของความรักก็ไม่โดดเด่นเลยนะคนโสดก็หลีกเลี่ยงไปก่อนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็จะมีปัญหาชีวิตคู่ชีวิตรักกัน คิดมาก พอคิดปุ๊บก็ทำให้รู้สึกว่าความรักที่อยู่ด้วยเนี่ยไม่ใช่คู่ของเราละ ไม่มีความสุขไม่อยากอยู่แล้วเบื่อนะคะ แล้วก็เซ็ง อันนี้ก็ต้องไปปรับความคิดกันนะคะ อย่าเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งนะ ต้องพาตัวเองออกจากความทุกข์หรือความกังวลใจด้วย ต้องคิดให้ดีแล้วก็ต้องมีความสุขให้เยอะหน่อย สุขภาพร่างกายก็โรคเครียดโรคไมเกรนนะคะ อาการพักผ่อนไม่เพียงพอช่องท้องกระเพาะอาหาร แล้วก็อาการปวดกระดูกหรือการอักเสบ ตามข้อต่างๆ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 41-43 ปีนะ ธุรกิจการงานยังเคลื่อนไหวนะคะในช่วงเดือนนี้อยู่ แต่ก็ยังเป็นเดือนที่เหนื่อยนะ ฉะนั้นขอให้อดทนนะ แต่ยังถือว่าเกิดโอกาสนะ ส่วนในเรื่องของการเงินยังหมุนจ่ายเยอะ เข้าขวาออกซ้ายนี่ยังต้องรอบคอบ ความรักความสัมพันธ์ยังต้องปรับกันนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 44-46 ปีเนี่ยนะคะ ต้องระมัดระวังปัญหาในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพจะเกิดขึ้น มีโอกาสถูกหลอกถูกโกง มีปัญหาด้านคดีความกฎหมาย อันนี้ก็ต้องหลีกเลี่ยงด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของอารมณ์ความใจร้อน อาจจะมีเรื่องของการทะเลาะวิวาทกันนะคะ หรือว่ามีคนเข้ามาหาเรื่องนะคะ หรือมาสร้างความเดือดร้อนให้ในหลายๆอย่างด้วย อันนี้ต้อง มีสติให้มากๆนะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 47-49 ปีเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีการขึ้นบ้านใหม่ขึ้นร้านใหม่นะ หรือมีข่าวดีด้านการงานการเงิน แล้วก็เรื่องของความรักนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 50-52 ปี ดวงชะตาการทำงานนะ ยังส่งผลในด้านดีถึงแม้ว่าจะยังดูทรงๆนะ ไม่หวือหวาอะไร แต่ถือว่ามีลูกค้าประจำอะนะคะ ยังเกิดโอกาสนะคะ การเงินรายได้ก็ยังเข้ามาเรื่อยๆ ไม่ติดขัดแล้วก็ไม่ขัดสนนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ย ความสัมพันธ์นี่ก็ยังดีอยู่นะ แต่ก็หาเวลาไปทำบุญหรือว่าหาเวลาไปทำกิจกรรมร่วมกันบ้างนะ จะทำให้ความสัมพันธ์หวานชื่นมากขึ้น คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 53-56 ปีนี้ต้องระมัดระวัง จะมีปัญหาในเรื่องของการทำงานติดขัดไม่ราบรื่น มีปัญหาถูกบีบให้ออกจากงานแหละบางคนน่ะ หรืออาจจะถูกโยกย้ายนะ หรือมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างปรากฏขึ้นด้วยนะ ซึ่งก็ทำให้เรื่องของการทำงานค่อนข้างแย่ แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างกดดัน เครียด แล้วก็เหนื่อยมากๆในเรื่องของการทำงานด้วยนะ อย่าท้อแท้นะ มันจะเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงแต่ยังส่งผลในด้านดี บางคนมีการโยกย้ายถิ่นฐานเลยในช่วงเดือนนี้นะคะ การเงินก็เป็นเดือนที่ยังมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ อันนี้ยังต้องรัดเข็มขัดนะ หรือยังต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักต้องปรับกันนะ เดือนนี้ความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีนะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่อาจจะมีเคราะห์แหละนะคะ แล้วก็สละเวลานิดนึงไปทำบุญนะ เพื่อความสบายใจนะคะ แล้วก็ไม่ควรเดินทางไปสถานที่เปลี่ยวที่มืดค่ำนะคะ คนเดียวนะ นี่ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 57-60 ปีนี่ต้องรอบคอบเหมือนกันนะ ปัญหาสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีนะ ในช่วงเดือนนี้นะ ก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะ การทำงานก็ติดขัดไม่ราบรื่น การเงินก็ต้องระมัดระวังนะ ไม่ควรเคลื่อนไหวด้านการเงินนะ อาจจะมีปัญหาด้านการเงินปรากฏขึ้น ถูกหลอกถูกโกงแหละนะ ชีวิตคู่ชีวิตรักก็ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะ สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะ นี่ต้องระมัดระวังนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 61-63 ปีนะ ถือว่าดวงชะตาดีนะ จะมีเรื่องของโอกาสในเรื่องของการทำงานหรือช่องทางเสริมบางอย่างปรากฏขึ้น รายได้การเงินนะคะ จะมีการเงินก้อนโตเข้ามานะ อันนี้ถือว่าเกิดโอกาสเหมือนกันนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ อยากให้ปรับกันนิดนึงนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 64-66 ปีนะคะ ดวงชะตาจะเข้าไปสู่ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการสื่อสารการเจรจาหรือมีเรื่องของการเคลื่อนไหวค่อนข้างเยอะในช่วงเดือนนี้ บุตรหลานบริวารหรือคนที่อายุน้อยกว่า จะเข้ามาทำให้เกิดโอกาสในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินนะคะ หรือความสุขนะจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ หรือนะลูกหลานนี่อาจจะมีข่าวดีด้านการงานการเรียนหรือเรื่องของการเดินทางนะ ซึ่งยังเข้ามาทำให้เกิดความสดใสหรือความลงตัวมากๆนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 67 ถึง 69 ปีเป็นเดือนแห่งความสบายใจนะคะ บางคนก็อยู่บ้านเฉยๆเป็นแม่บ้านนี่แหละนะ ถือว่าความรู้สึกหรืออารมณ์ยังดีอยู่ แต่ว่ามันมีปัญหาด้านการเงินนะ การเงินหมุนมากนิดนึงนะ แล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาหยิบยืมเงินด้วยนี่จะเตือนเรื่องของการเงินนะคะ ต้องรอบคอบเรื่องของการใช้จ่ายเงิน ไม่ควรให้คนอื่นยืมเงินปากเปล่า ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงไปเลยนะ แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ต้องให้ยืมก็ต้องมีเรื่องของสัญญาหรือมีการค้ำประกันนะมีทรัพย์สินอะมาค้ำไม่อย่างนั้นน่ะถ้าให้ยืมปากเปล่าไปนี่มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ เดือนนี้จะมีคนมายืมตังค์ อันนี้ให้รอบคอบหรือบางคนนี่หมุนจ่ายเยอะนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 70 ถึง 72 ปี อันนี้เดือนนี้ดีนะคะ จะมีคนนำโชคในเรื่องของการเงินนะคะ หรือนำในเรื่องของทรัพย์สินมีค่าบางอย่างมาให้ด้วย คือบางคนที่เขามีบ้านให้เช่านะ หรือมีที่ให้เช่า มันมีเรื่องของรายได้เกิดขึ้นน่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซื้อหรือการขายนะ ถือว่าส่งผลดีนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุนะ 73-76 ปีนะ ถือว่าเป็นเดือนแห่งความราบรื่นนะ มีโอกาสที่จะได้เจอคนเก่าๆ หรือว่าลูกหลานนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของการกลับมารวมกลุ่มรวมญาติกัน อันนี้มองว่าส่งผลดีนะ แต่เรื่องของความรักชีวิตครอบครัวนี่ต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะก็อาจจะมีปัญหาเก่าๆปรากฏขึ้น หรือว่าอาจจะมีปัญหารักแทรกซ้อนนะ หรือคนเก่าๆนี่อาจจะเข้ามาแทรกในเรื่องของความสัมพันธ์ชีวิตรักชีวิตครอบครัวก็ได้นะ รวมถึงบุตรหลานบริวารก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักด้วย อันนี้ก็ต้องไปช่วยเหลือนะคะ หรือไปให้คำแนะนำในช่วงเดือนนี้ แต่ถือว่าเป็นเดือนที่เกิดความสบายใจนะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 77-80 ปีเนี่ยนะคะ ให้ระมัดระวังปัญหาด้านการเงินนะ จะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากนะ แต่มองว่าปัญหาต่างๆนะ ยังได้รับการช่วยเหลืออยู่นะ จากคนใกล้ชิดคนรักหรือคนในครอบครัวนี่แหละนะ ก็จะเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหาให้ คือบางคนเนี่ยมีเรื่องของการจ่ายเงินน่ะหรือเสียเงินออกไป แต่เป็นการเสียเงินให้กับคนในครอบครัวไง เป็นการเสียเงินที่เราเกิดความสุขนะคะ ฉะนั้นมองว่ามันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนั่นแหละนะ เพียงแต่ว่าให้รัดเข็มขัดเรื่องการเงินนิดนึงนะ รวมถึงถ้ามีคนเข้ามาหยิบยืมเงินนะคะ หรือว่าให้ไปค้ำประกันอะไรเนี่ยนะคะ ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ ในเรื่องของการใช้จ่ายเงินก้อนโตในช่วงเดือนนี้ด้วย แล้วก็ไม่ควรลงทุนอะไรนะ ในช่วงเดือนนี้อันนี้ให้รอบคอบค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะเดือนนี้ก็มีอิทธิพลของไพ่ดาบนะคะปรากฏขึ้นคนวันจันทร์ก็ต้องสู้แหละนะไพ่ดาบปรากฏขึ้นเดือนไหนไม่ใช่เดือนที่สบายเป็นเดือนที่ต้องสู้อดทนนะคะแล้วก็ใช้ความสามารถนะคะเพื่อที่จะผลักดันในเรื่องของโอกาสให้สำเร็จแล้วก็นะเป็นเดือนที่คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยนะคะคือสู้ไม่พออ่ะ ต้องแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยนะคะคือบางคนนี่เป็นไพ่ดาบสู้แล้วมันสำเร็จนะคะแต่นี่คือเดือนนี้คนวันจันทร์ต้องสู้นะคะเพราะว่าปัญหาอุปสรรคยังเข้ามาอยู่แล้วก็ยังแก้ไขยากนะคะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เราสู้หรือเราทำเต็มที่แล้วนะคะแต่มันไม่ได้ตอบโจทย์หรือตอบรับอะไรอย่าไปเครียดกับมันถือว่าเราทำเต็มที่แล้วนะคะก็ให้เวลานะคะหรือว่าผลงานนะคะเป็นเครื่องพิสูจน์คนวันจันทร์ไม่ต้องไปเครียดทำให้มันดีที่สุดทำให้เต็มที่สู้แล้วก็แกร่งให้สุดนะคือทำอะไรให้มันสุดทางไปเลยอะนะคะเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลังนะคะฉะนั้นถือว่านะเป็นกำลังใจให้มากๆนะคะมองว่าอุปสรรคที่เกิดขึ้นมันสร้างประสบการณ์แน่นอนนะคะในช่วงเดือนนี้แล้วก็ทำให้เรารู้ด้วยว่าใครเป็นมิตรเป็นศัตรูนะก็ให้คนที่เกิดวันจันทร์นี้ประสบความสำเร็จ ผ่านในเรื่องของปัญหาไปได้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจนะที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ